โดนส่งให้เต้นขนาดนี้ เมื่อไรจะได้เล่นเกม
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine, nine,
โอ้
One, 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 two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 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 nine.
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ลิปสติกมาอีกแล้ว
six, seven, eight, nine, nine, nine,
ส่งของมาให้คนเราโดนสุ่มโคลนนะคะ
ไปโยเพื่อน โอ้โห กูกระเด็นกระเด็นเข้าตากู
ล้างยังไงให้เละ
เฮ้ยโยเพื่อนไป
two, three, four, five, six, seven.
อ้าวเต้นเต้นไประหว่างเขาสับให้แกก็เต้นไปมีคนส่งมาแกก็เต้นส่งให้ใครส่งให้ใคร
น้ำหอมคืออะไรอะจั่วเฮ้ยเบรกเบรกเว้ย
น้ำหอมให้ใครส่งให้คนจั่วส่งให้ใครจั่ว
ไปโยไปเพื่อน
ส่งให้ใครต่ำเล็กต่ำเราบอกว่าเล็กต่ำ
ของผมล่ะ แล้วของผมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ต่ำเตี้ยเรียดิน
เล่บนหรือว่า
อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
สี่ come on
หรือว่านิสัย
ต่อไป
One, two, three, four, five, six,
อ่ะเต้นอีกสักรอบหนึ่งเอ้าเอ้าเอ้า
ให้ล่วงเฮ้ย
อ่ะ
One, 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 two,
โอ้โหยาว
อยากให้